ยังไม่ได้ต้องเสียใจอะไรกับใครแต่แค่เป็นที่น่าแตกตื่นตกใจของชาวบ้านผู้ชายคนนี้มีคลิปกล้องวงจรปิดของบ้านที่อยู่อีกหลังหนึ่งฝั่งตรงข้ามถ่ายพฤติกรรมของชายคนนี้ที่ปืนยาวมา
อะฮะ ครับ อะฮะ
สะพายถือบ้าง
เดินวนเวียนอยู่หน้าบ้านฮะ
เดินไปเดินมาอยู่แบบนี้จากบ้านนั้นไปบ้านนี้ชาวบ้านบอกเจอแบบนี้ไม่แจ้งตำรวจไงไหวเขากลัวค่ะโอ้โห
ครับ
ถ้าคุณอยู่บ้านตรงข้ามคุณกลัวไหมคะ
กลัวสิฮะเอออยู่ๆบ้านฝั่งนู้นถือปืนเดินไปเดินมาจะยิงใครเขาให้หรือเปล่า
เนี่ย เออต่อให้พี่ไม่ยิงแล้วถ้ามันลั่นโป้งป้างล่ะคะพี่แล้วมันเข้าบ้านใครอ่ะแล้วจะทำยังไงนะคะ
เฮ้ย ครับ
คนในหมู่บ้านนี่แหละค่ะเขากลัวกันเขาก็เลยต้องไปแจ้งตำรวจบอกให้มาดูให้หน่อยข่าวเรื่องอาวุธปืนลั่นมันก็มีเยอะแยะเป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลบางรักพัฒนาที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีตำรวจของสภ.บางบัวทองค่ะก็เลยเข้าไปตรวจสอบนะคะกล้องวงจรปิดเห็นนะมันเป็นเหตุการณ์เมื่อวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมา
ครับ ครับ
นายคนนี้นามสมมุติชื่อนายเอรูปร่างค่อนข้างตัวใหญ่นะคะถือปืนยาวมาหน้าบ้านมีลักษณะเหมือนตะโกนเรียกเพื่อนบ้านด้วยเราได้ยินเสียงเหมือนกันนะเมื่อกี้
เอื้อเอื้ออะไรเนี่ยนะฮะเออ
เออเหมือนกับจะบอกว่าให้ออกมาแต่เพื่อนบ้านกลัวค่ะพอแจ้งตำรวจตำรวจสภ.บางบัวทองเลยไปตรวจสอบแล้วมีหมายสารเข้าไปจับกุมตัวนายเอนามสมมุติอายุยี่สิบเก้าปีคนนี้ด้วยอาชีพเป็นถึงวิศวกรรับเหมาก่อสร้างเลยนะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นี่แหละค่ะที่ตำรวจมาตรวจสอบพอเข้าไปในบ้านอึ้งยิ่งกว่าอึ้งเพราะว่าอาวุธปืนเนี่ยที่เขามีไว้ในครอบครองมีทั้งปืนสั้นปืนยาว
นี่ฮะ ครับ เขาบอกยังกับคลังอาวุธเลยนะคุณนะ
คุณก็เครื่องกระสุนปืนอ่ะสองร้อยยี่สิบห้านัด
มีเครื่องกระสุนปืนเบอร์เก้านะฮะเก้ามมสามสิบหกนัดนะฮะแล้วก็เบอร์สิบสอง สามสิบนัดนะฮะเบอร์ยี่สิบสอง ยี่สิบสองมมหนึ่งร้อยสิบเก้านัด
โอ้
แล้วก็เบอร์จุดสามแปดอีกสี่สิบนัด
จุดสามแปด
คลังแสงเนาะ
จะ เออจะมีอะไรเยอะขนาดนี้คะเนี่ยในเอเนี่ยให้การมาแบบนี้บอกว่าไอ้ภาพที่เห็นกันเนี่ยแล้วเพื่อนบ้านไปแจ้งตำรวจอย่าเข้าใจผิดผมไม่ได้ถือปืนไปข่มขู่ชาวบ้านตามที่ผมถูกกล่าวหาผมทำความสะอาดปืนของผมเสร็จแล้ว
อืม ครับ
ผมจะเดินจากบ้านหลังหนึ่งไปอีกหลังหนึ่ง
เหรอฮะ
แล้วเวลาถือมันก็ต้องสะพายมันก็ต้องถือแบบนี้ผมเป็นคนเล่นอาวุธปืน
ครับ
ผมรู้ว่าจะถือยังไงให้มันไม่ไปโดนใครเพื่อความปลอดภัย
เออ ส่วนปืนที่พกไว้ในบ้านเนี่ยเป็นปืนที่ซื้อมาเพื่อให้ลูกชายซ้อมยิงปืนเนื่องจากลูกชายเป็นนักกีฬายิงปืนผมเนี่ยว่านะเพื่อนบ้านในหมู่บ้านเนี่ยกลั่นแกล้งผมถ่ายคลิปวิดีโอผมแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าใจผิดแล้วก็มาจับกุมผมอืม
อืม อืมแล้วเจ้าตัวบอกว่ายอมรับเหมือนกันมีเพื่อนบ้านหลังหนึ่งเคยมีปัญหากันเขาเห็นว่าผมไม่ยิ้มให้เขาก็เลยคิดว่าผมโกรธเขา
ครับ
อ้าวเป็นซะอย่างนั้นอ่ะลองฟังหน่อยค่ะ
โดยเทอมทีผมเป็นผมเป็นคนเล่นปืนอยู่แล้ว มีปืนค่อนข้างหลายกระบอก แต่เรามีถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมด ครับ ส่วนตัวเนี่ยไอ้ที่มีปัญหาเนี่ยคือน่าจะเป็นเรื่องของวันนั้นผมเพิ่งบวชแล้วสึกมาที่นี่ปัญหามันรุมเร้า ก็เลยอาจจะมีอาการเครียดในเรื่องของ ถือปืน แต่ปืนมันอยู่ในกล่องเพิ่งเอาออกมา ถือถือขู่แล้วไม่มีเจตนาที่จะมีทำใครแล้วขู่เที่ยงคืนใครถ้าออกมาถ่ายรูปได้ถือว่า เป้าหมายเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาต้องการ ไม่ชอบเรา เราเป็นวิศวกรเราเป็น ผู้รับเหมา เราจะคอย service ให้กับเพื่อนๆบ้านตลอด โครงการไม่ต้องนี่เลย คือส่วนใหญ่ถ้ารถแม่หน้าบ้านพัง ผมก็ service ให้ตลอด แต่มีข้างขวาเนี่ยวันหนึ่งผมไม่ได้ยิ้มให้เขาเฉยๆเขาก็เลยมองว่า
โกรธกัน
หาว่าผมไปโกรธเขา วันหนึ่งเราจะต้องยิ้มให้คนทั้งโลกไหมก็ไม่ใช่นะ
อืมแต่จะอย่างไรก็ตามนะคะทางด้านผู้กำกับนะคะสภ.บางบัวทองท่านบอกแบบนี้ว่าเรื่องแบบนี้เมื่อชาวบ้านเขาเดือดร้อนและเขาก็เกรงกลัวเรื่องความไม่ปลอดภัยตำรวจก็ต้องเข้าไปตรวจค้นอย่างทันท่วงทีที่ผ่านมามันก็มีข่าวเยอะนะคะตอนนี้ตรวจสอบแล้วเนี่ยปืนมีทะเบียนจริงค่ะก็เดี๋ยวจะต้องอาจมีการคุยกับทางอำเภอแล้วแหละในเรื่องของการถอนใบอนุญาตหรือเปล่าเพราะแบบนี้มันเป็นลักษณะของการข่มขู่ทำให้ชาวบ้านเกิดความหวาดกลัวแจ้งข้อหาเรื่องของการพกพาอาวุธออกมาในพื้นที่สาธารณะนั่นเองแล้วก็การครอบครองกระสุนปืนที่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดค่ะอันนี้คือสิ่งที่โดนไปนะคะ
ครับ อืม ครับ